สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pearl Property นะคะ วันนี้พิงพามาทัวร์บ้านสวยที่อยู่เพียงแค่ 70 เมตรนะคะ ถึงหาดจอมเทียน ตรงนี้ใกล้มากๆเลยเดินแค่ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ ก็ถึงหาดจอมเทียนเลย บ้านที่ติดทะเลขนาดนี้นะคะ หาไม่ง่ายเลยในพัทยา แล้วก็หลังนี้นะคะ เป็นบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จเลย ตอนนี้กำลังแต่งอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ เกือบจะ 100%แล้ว แต่ว่าพร้อมขายค่ะ 150 ล้าน ว้าว แต่ว่ามีครบทุกอย่างแน่นอนภายในบ้าน 6 ห้องนอน 11 ห้องน้ำนะคะ มีครัวถึง 3 โซนครัวนะคะ มีห้อง Cinema Room มีห้อง Family Room มีห้องทำงานนะคะ แล้วก็มีห้องนั่งเล่นใหญ่โต มีฟิตเนสนะคะ อยู่ด้านหลังของพิงแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับสวนอีกนะคะ มีที่จอดรถ 4 คันนะคะ เป็นประตู automatic gate นะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูรายละเอียดข้างในบ้านกันค่ะ ห้ามพลาดตอนไหนนะคะ ภายในบ้านสวยแน่นมากๆ ไปดูกันค่ะ โซนนี้นะคะเป็นโซนบริเวณหน้าบ้านก็คือด้านซ้ายมือของพิงจะเป็นลานจอดรถนะคะ ก็จะมีจอดได้ 4 คัน เป็นประตู automatic นะคะ ตรงนี้ก็มีน้องต้น olive นะคะ สีสันสวยงาม แล้วก็มีหินสีขาวประดับตกแต่งนะคะทำให้น้องตระหง่านอยู่หน้าบ้านนะคะ ถัดมาโซนนี้ค่ะจะเป็นประตูทางเข้าหลักของบ้านนะคะ ก็คือถ้าเกิดมีเพื่อนหรือว่ามีใครมานะคะ ก็จะเข้าทางนี้เลยหรือว่าส่งของนะคะ Delivery ต่างๆ ก็เข้าทางโซนประตูนี้ได้เลย ใกล้ทางเข้านะคะ ก็จะมีตู้เก็บรองเท้านะคะ จะได้วางไม่เกะกะนะคะ ก็เก็บใส่ตู้ไว้เลย ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำยาวถึง 14 เมตรนะคะ กว้างถึง 5 เมตรค่ะ ใกล้โซนสระว่ายน้ำก็มีโซนบาร์เล็กๆนะคะ เอาไว้สำหรับนั่งดื่มตอนเย็นๆชิลๆได้ค่ะ ใกล้ๆโซนบาร์ก็จะมีห้องน้ำนะคะ หลังจากว่ายน้ำเสร็จก็ใช้ห้องน้ำหรืออาบน้ำตรงนั้นได้เลยค่ะ โซนนี้ก็จะเป็น terrace บริเวณหน้าบ้านนะคะ ตัวบ้านจะเป็นสไตล์ L shape ค่ะ ห้องรับแขกจะอยู่ทางฝั่งนี้นะคะ คือทางเข้าหลักของบ้าน ด้านหลังของพิงจะเป็นโซนครัวแล้วก็ dining นะคะ เดี๋ยวยังไงไปเริ่มกันในห้องรับแขกเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นห้องรับแขกของบ้านนะคะ ในตัวบ้านก็จะมีโซฟา L shape ใหญ่โตหรูหรามากนะคะ ที่นี่อย่างที่บอกคุณภาพ Quality คุ้มราคาแน่นอน จริงๆ detail ภายในบ้าน Facility ห้องทุกห้องครบครันเหมือนโรงแรมเลยก็ว่าได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกที่เป็นแบบ Double Ceiling นะคะ มี chandelier ใหญ่โตมากที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ด้านหลังนะคะก็จะเป็น built-in TV มีทีวีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผนังลายหินอ่อนสวยงามนะคะ แต่งด้วย rose gold นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นโทน modern luxury นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความเป็นลายหินอ่อนนะคะ ขอบทอง มีผสมผสานของสีน้ำตาลแล้วก็สีขาวทำให้ค่อนข้างที่จะละมุนตา แล้วก็ใช้ลายหินอ่อนหลายๆจุด แล้วก็มีหินอ่อนจริงด้วยนะคะ ก็คือตรงบันไดทางขึ้นชั้น 2 ก็จะเป็นหินอ่อนจริงเลย เดินแล้วสบายเท้ามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงพิงพาทัวร์ชั้น 1 ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นชั้น 2 นะคะเดินตามมาทางนี้เลยค่ะทางฝั่งนี้นะคะเป็นห้องนอน 2 ห้องนอนค่ะ ชั้น 1 จะมีด้วยกัน 2 ห้องนอนนะคะ ส่วนอีก 4 ห้องนอนจะอยู่บริเวณชั้น 2 เข้ามาปุ๊บจะมีหน้าจอเล็กๆ อันนี้เชื่อมกับบริเวณหน้าบ้านนะคะสำหรับเวลามีเพื่อนมาหรือแขกมาก็สามารถดูได้จากตรงนี้ได้นะคะ ห้องนี้เป็นห้องเก็บของ อันนี้ก็มีสกรีนอีกอันนึงเอาไว้ดู CCTV นะคะ ว่ามีใครอยู่บริเวณรอบๆบ้านเราบ้างนะคะ ระบบความปลอดภัยก็ดี ห้องนอนที่ 1 อันนี้เลย ห้องนอนที่ 1 กับห้องนอนที่ 2 นะคะ layout จะเหมือนกัน แล้วก็ความพิเศษของห้องนอนที่ 1 กับห้องนอนที่ 2 เนี่ยก็จะมีจากุชชี่สวยงามอยู่ที่ในห้องน้ำนะคะ เข้ามาเตียงก็จะเป็นแบบ king size ทุกห้องจะเป็น king size หมดเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่จะใช้เป็นแอร์ฝ้าของไดกินทุกห้องเลย wardrobe ตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้ห้องน้ำก็จะเป็น smart toilet นะคะ แน่นอนว่าบ้านหรูขนาดนี้ต้องฟังก์ชันนี้เท่านั้น อันนี้อ่างล้างหน้า มี rain shower นะคะ แล้วก็มี bathtub แบบเป็นจากุชชี่ฟังก์ชัน อันนี้เป็นความพิเศษมากๆเลย เพราะว่าเราสามารถนอนแช่ตัวสบายๆ มองเห็นท้องฟ้า ข้างบนก็จะเป็นหลังคากระจกทำให้เรามองเห็นแสงพระอาทิตย์กลางคืน มองเห็นดวงดาวนะคะ แล้วก็ด้านข้างมีต้นไม้ตกแต่งนะคะทำให้ห้องน้ำของเราดูมีความพิเศษขึ้นมาทันทีค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ จากห้องนอนที่ 1 ก็จะเป็นห้องนอนที่ 2 นะคะ จริงๆไซส์แล้วก็ดีไซน์จะเหมือนกับห้องนอนที่ 1 เลยนะคะพี่หมายถึงว่าในส่วนของห้องน้ำก็จะมีจากุชี่มีห้องอาบน้ำสุขภัณฑ์อัตโนมัติ ภายในห้องนอนก็จะเป็นเตียง king size แต่ว่าห้องนอนนี้จะมีความพิเศษนิดนึง เราสามารถที่จะออกไปด้านนอกบ้านได้นะคะ ก็คือมีประตูออกไปที่ตรง terrace ด้านหน้าบ้านได้ เดี๋ยวยังไงไปดูบริเวณโซนครัวแล้วก็ห้องทานอาหารกันค่ะ ใกล้ๆโซนห้องรับแขกนะคะ ก็จะมีห้องน้ำแขกนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลย ก็ทำให้สะดวกสบายเวลาเรามีเพื่อนมานะคะ ถัดมานะคะโซนนี้ก็จะมีห้องทานอาหารแล้วก็ครัวยุโรปนะคะ อยู่ทางฝั่งนี้เลย อย่างที่พิงค์บอกไปบ้านจะเป็นสไตล์ L shape นะคะ เพราะฉะนั้นทางฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นห้องรับแขก อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องทานอาหาร เราก็มองเห็นวิวสระด้วยนะคะ ก็ทำให้สบายตาแล้วก็เวลาเพื่อนมานะคะ บรรยากาศเป็นกันเองด้วย ภายในห้องรับประทานอาหารก็จะจัดไว้เป็นโต๊ะยาวเก้าอี้ 12 ที่นั่ง โอ่โถงอลังการมาก มีทีวี built-in ทีวีไว้ให้ด้วยนะคะ ในกรณีที่ถ้ามีเพื่อนมาทานข้าวที่บ้านอยากจะดูทีวีนะคะ ฟังเพลงใช้โซนนี้ได้เลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นโซนบาร์แล้วก็ครัวยุโรปนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ เป็นลายหินอ่อนสีน้ำตาลนะคะ มีแก้วครบทุกแบบ เอาไว้เสิร์ฟ drink ได้นะคะ ด้านหลังสามารถทำอาหารหรือเตรียมอาหารเบาๆได้นะคะ เพราะว่ามีทั้งเตาอบไมโครเวฟก็ครบเลยค่ะ แต่ว่าเรายังมีครัวไทยนะที่เป็นโซนครัวใหญ่อยู่ด้านหลังเดี๋ยวพิมจะพาไปดู ก็ถ้าเตรียมอาหารง่ายๆนะคะ ใช้โซนนี้ได้ มีตู้เย็นเตาทำอาหารเครื่องดูดควันเซตไว้ให้พร้อม มีโซน drink นะคะ ก็สามารถใส่เครื่องดื่มเราตามนี้ได้เลย ข้างล่างก็จะมีตู้แช่ไวน์ไว้ให้พร้อมเลย ใกล้ๆโซนนี้นะคะ ก็จะมีทางออกเดินไปที่ตรงบาร์ใกล้สระว่ายน้ำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเพื่อนมาสามารถจะดื่มที่บาร์นะคะว่ายน้ำเล่นน้ำกันหลังจากนั้นอาบน้ำแล้วก็มาทานอาหารต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ layout ที่นี่ดีมาก สามารถลิงก์กันได้ง่ายๆค่ะทำให้ฟังก์ชันของบ้านเนี่ยครบแบบที่เราไม่ต้องเดินผ่านห้องรับแขกหรืออะไรอย่างนี้เลยนะคะ ก็ฟังก์ชันดีมาก เดี๋ยวยังไงไปดูโซนครัวไทยกันนะคะโซนนี้ก็จะเป็นบริเวณครัวไทยนะคะ ทุกห้องก็จะติดแอร์ไว้ให้หมดเลย ครัวไทยใหญ่โตอลังการทำอาหารได้จริงนะคะ มีตู้เย็นใหญ่ไมโครเวฟนะคะ อันนี้ก็เป็นเตาทำอาหารเตาอบ มีเครื่องล้างจานนะคะ เครื่องจานติดตั้งไว้ให้ด้วย แล้วก็ซิงค์ล้างจานนะคะ cabinet เอาไว้ใส่ของจานต่างๆนะคะ ถัดมาจากโซนนี้ก็จะมีประตูตรงนี้นะคะ ซึ่งประตูตรงนี้สามารถที่จะออกไปนอกบ้าน แล้วก็ออกไปยังประตูทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ฝั่งลานจอดรถก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของบ้าน ตรงนี้ในกรณีถ้าแม่บ้านของเรานะคะ ซื้อของหรือเราช้อปปิ้งนะคะ เราก็สามารถเข้าทางฝั่งนี้แล้วก็ผ่านของมาที่ครัวได้เลย โดยที่ไม่ต้องเข้าทางตัวบ้านหลักนะคะมองว่าอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ดีสะดวกสบายมาก หรือไม่เวลาเรามีช่างล้างสระหรือช่างมา service นะคะ เข้าทางนี้ได้เลย ถัดมานะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซน laundry ค่ะ มีเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าเตรียมไว้ให้ครบเลย เคาน์เตอร์ตรงนี้วางของของใช้ของซักผ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของแม่บ้านค่ะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำอันนี้ดีมาก เป็นครัวน้อยๆของแม่บ้าน หลายคนว่ามันต้องใช้เหรอแต่จริงๆพิงว่ามันก็จำเป็นนะคะ เพราะว่าเวลาแม่บ้านเราอยู่เขาก็อยากจะมีโซนทานอาหารโซนอะไรของเขาด้วยเนาะจัดไว้ให้ตรงนี้เลย ล้างจานเก็บจานเก็บของอะไรตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องแม่บ้าน ห้องแม่บ้านจะมีด้วยกัน2ห้องนะคะ อันนี้ห้องที่1นะคะ แล้วก็อันนี้ห้องที่2คือหรูครบดูดีมาก เดี๋ยวไปดูโซนถัดไปกันค่ะ พิงกำลังจะพาไปทัวร์บริเวณชั้น2นะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปอยากจะให้ชมลายหินอ่อนของบันไดสีขาวตัดกับลายสีดำนะคะ สวยหรูมาก บริเวณชั้น2ก็จะมีด้วยกันอีก4ห้องนอนนะคะ แล้วก็เป็นห้องเล้าช่องครัวพิเศษอีก1ห้องนะคะ เดี๋ยวยังไงจะพาไปชมกัน เดี๋ยวเราเริ่มจากห้องนอนกันเลยค่ะบริเวณชั้น2นะคะ ก็จะมีห้องนอนใหญ่1ห้องนอนซึ่งใหญ่มากเลย แล้วก็มีทุกอย่างครบครัน แล้วก็อีก3ห้องนอนนะคะ ก็จะอยู่ในโซนเดียวกัน อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่3ที่โชว์เนาะ ห้องนอนนี้ก็จะไซส์จริงๆเหมือนห้องนอนที่1แล้วก็ห้องนอนที่2เลยนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้มีห้องน้ำแต่ว่าห้องนี้จะไม่มีอ่าง ก็จะเป็น rain shower อ่างล้างหน้านะคะ สุขภัณฑ์แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำแบบ rain shower ห้องนอนที่4ของบ้านนะคะ ทุกห้องเนี่ยจะเป็นเตียง king size ทั้งหมดเลยนะคะ แต่จะมีห้อง master ที่เป็นเตียงไซส์ใหญ่แบบเวอร์วังมาก เดี๋ยวพิงจะพาไปดูสุดท้ายเลย ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ห้องน้ำอันนี้ก็จะเหมือนห้องที่3นะคะ ในห้องน้ำก็จะเป็น rain shower สุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างหน้านะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่ 5 ของบ้านนะคะ ห้องนอนนี้จะมีความพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงตรงที่มีระเบียงนะคะ สามารถออกไปนั่ง chill out ชมวิวได้นะคะ ระเบียงของห้องนี้ก็จะมองเห็นสวนมองเห็นสระนะคะ แล้วก็มองเห็นอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น lounge ของเรานะคะ วิวสวยมากจากระเบียงห้องนี้ ภายในห้องนะคะ ก็ตกแต่งจริงๆดีไซน์ทุกห้องเนี่ยสวยหรูทุกห้องเลยก็คือเป็น modern luxury ทุกห้องนะคะ เพราะฉะนั้น detail ของ built in TV นะคะ built in หัวเตียงอะไรต่างๆเนี่ยจะครบทุกห้องเลยแบบตกแต่งได้แบบเต็มมากจริงๆ ตู้เสื้อผ้านะคะ ห้องนี้จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือห้องนี้จะมีอ่างด้วยนะคะ เป็นอ่างอาบน้ำจากุชี่ฟังก์ชันนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำแยกต่างหาก rain shower แล้วก็สุขภัณฑ์อัตโนมัติค่ะอ่างล้างหน้าครบครัน ตอนนี้จะมีเหลือห้อง Master Bed นะคะ เดี๋ยวพิงจะพาไปดูกันค่ะ ก่อนที่พิงจะพาไปดู Master Bed นะคะ ห้องจะอยู่ทางฝั่งโน้นพิงจะพาแวะไปดู Lounge นะคะ ห้องครัวอีกห้องหนึ่งที่พิงมองว่าแบบสวยหรูแล้วก็คู่กับบ้านหรูต้องมีนะคะ ก่อนที่จะไปโซนนั้นตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแขกนะคะ อีกห้องหนึ่งสำหรับถ้าเรามีเพื่อนมาทานอาหารหรือมาดื่มกันชั้น 2 นะคะในห้องน้ำแขกห้องนี้ได้เลยกำลังมีคำถามใช่ไหมคะว่าอุ๊ยนั่งดื่มตรงไหนชั้น 2 ทานอะไรชั้น 2 นะคะ เดินออกมาโซนนี้ก็จะมี outdoor นะคะ ตรงนี้ถ้าแนะนำเลยอยากให้มีเก้าอี้โต๊ะเล็กๆนะคะ เอาไว้นั่งดื่มตอนเย็นๆ เอาจริงๆโซนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้ทะเลจอมเทียน แต่ว่าไม่ได้เป็นโซนที่มีบาร์หรือวุ่นวายเลยนะคะ เป็นโซนที่สงบแล้วก็เงียบมากจริงๆ ตอนนี้เรามาถ่ายช่วงบ่ายนะคะ ไม่ได้มีเสียงอะไรเลย แทบจะไม่มีเสียงรถด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโซนที่ถ้าเป็นบ้านก็น่าอยู่เลยล่ะค่ะ ใกล้ทะเลใกล้โซนในเมือง แต่ว่าเงียบสงบดีนะคะ อันนี้เลยห้องที่จะ present นะคะ ก็คือเล้าแล้วก็ครัวนะคะ ครบครันใน 2 in 1 เลย ชอบมากอยากมีห้องนี้อยู่ที่บ้าน ถ้ามีเพื่อนมานะคะ ก็เพื่อนๆนั่งเลยนะคะ แล้วก็ทำอาหารให้เพื่อนได้ นี่ก็จะเป็นเตาแบบพิเศษนะคะ made in Italy เลย มีเครื่องดูดควันอยู่ตรงกลางนะคะทำให้เราไม่ต้องติดอะไรอยู่ข้างบนนะคะทำอาหารตรงนี้ได้เลย แล้วก็เสิร์ฟเพื่อนๆได้เลยนะคะ มีอ่างล้างจาน อันนี้ก็เป็น cabinet ครบ ใส่ช้อนใส่ของใส่จานได้นะคะ ด้านหลังยิ่งครบไปอีกนะคะ ต้องการมาก shelf นี้เราสามารถวางเครื่องดื่มนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพ น้ำองุ่นน้ำโน้นน้ำนี่นะคะ ก็วางตรงนี้ได้เลย แล้วก็แบบสามารถเป็น prop แต่งบ้านให้เราด้วยนะคะ ก็ขวดแต่ละแบบก็จะมีดีไซน์สวยงามแตกต่างกัน แก้วแต่ละแบบนะคะ shelf นี้รักมาก มีตู้เย็นนะคะ อันนี้ก็สำหรับแน่นอนว่าน้ำแข็งเครื่องดื่มโน่นนี่นี่นั่น ฝั่งโน้นก็มีตู้ไวน์เตาแล้วก็ไมโครเวฟนะคะ ก็เลยบอกว่าจริงๆ อันเนี้ยก็เป็นเหมือนครัวอีกหนึ่งห้องเลยก็ว่าได้เป็นแบบ 2 in 1 นะคะเป็น lounge แล้วก็ครัวได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีเพื่อนมาเชิญมาที่ชั้น 2 ก็นั่งดื่มทานอาหารครบในห้องนี้เลย เดี๋ยวยังไงไปดูห้อง master bed กันค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกปีกหนึ่งนะคะ ในโซนบริเวณชั้น 2 และแน่นอนค่ะปีกนี้ สำคัญมาก ๆ เพราะว่าเป็น Master Bedroom กำลังมีคำถามใช่ไหมคะว่า เฮ้ย Master Bedroom อะไร Master Bedroom ที่นี่มีทุกอย่าง ก่อนที่จะถึง Master Bed นะคะ ก็จะมีโซน Family Room ตรงนี้จะเป็นโซน Family Room นะคะ อันนี้ก็สำหรับครอบครัวนั่งพักผ่อนตอนเย็นนะคะ หลังจากทานข้าว พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการนั่งดูอะไรเล่น ๆ แต่บอกว่าทำไมทีวีเล็กจังเลย ยังมีห้อง cinema อยู่ข้างหลังนะคะถัดจากโซน Family Room นะคะ Chill Out มีห้อง cinema นะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้เลย ก่อนจะถึง cinema นะคะ แน่นอนว่าที่นี่บ้านหลังนี้เนี่ยต้องชอบดื่มแน่นะคะ เอาอีกสักดื่ม <laughs> ก็มีตรงบาร์เล็ก ๆ ตรงนี้ไว้ให้นะคะ มีห้องน้ำแล้วก็ด้านหลังเป็นโซน cinema ค่ะ อันนี้ยังไม่ถึง Master Bed นะคะ เดี๋ยวยังไง Master Bed ทางนี้ค่ะ และนี่ค่ะเป็น Master Bed Master Bedroom ที่นี่นะคะ ไม่ใช่มีแค่เตียงนอนนะคะ แต่ว่า Master Bedroom ที่นี่มีทุกอย่าง เดี๋ยวโซนนี้ก่อนเลยค่ะ โซนนี้จะเป็นโซน walk in closet นะคะ แน่นอนเข้ามาปุ๊บคุณผู้หญิงก็ต้องมีกระเป๋าวางหลังจากกลับมาถึงบ้านนะคะ ถึงห้องก็โซนนี้ไว้แต่งหน้านะคะ วางกระเป๋าวางของนะคะ โซนนี้เป็น walk in closet ที่ใหญ่หรูอลังการนะคะ chandelier ครบครัน อันนี้เป็นตู้สำหรับใส่ accessory นะคะ prop ต่างๆ ถอดสร้อยถอดตุ้มหูนะคะ ถอดนาฬิกาเสื้อผ้านะคะ มีสองฝั่งเลยแล้วก็ใหญ่โตมากนะคะ ถัดมาโซนนี้ปีกขวานี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวอันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราไปห้องน้ำก่อน ห้องน้ำก็ใหญ่ชอบมากเลยอ่ะ คือแบบสามารถมีเก้าอี้นั่งล้างเครื่องสำอางเครื่องชั่วโมง เตรียมตัวก่อนอาบน้ำอีก1ชั่วโมง ลงอ่างอีก2ชั่วโมง กว่าจะได้อาบน้ำเสร็จ4ชั่วโมง ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมถ้ามีบ้านแบบนี้เราถึงใช้เวลาในบ้านนาน เพราะเราไม่อยากไปไหนเลย อ่างอาบน้ำเป็นแบบจากุชิฟังก์ชันนะคะ อ่างล้างหน้า His and Her นะคะ Smart Toilet ตรงนี้วางต้นไม้แบบทำให้ห้องน้ำของเราดูสวยเป็นสไตล์ tropical นะคะ สบายตาแล้วก็มีแสงเล็ดลอดจากข้างนอกมานะคะทำให้ห้องน้ำดูอบอุ่น มุมนี้ก็ดีนะคะ เป็นมุม rain shower นะคะ ที่เรามองเห็นวิวของต้น olive นะคะ เหมือนเป็นวิวส่วนตัวของห้องน้ำเราเลย ดูดีมาก แล้วก็แสงนะคะ จากภายนอกทำให้ดูสบายตา มีต้นไม้อาบน้ำอ่ะ4ชั่วโมงแล้วอยู่ในห้องน้ำ ครบ 4 ชั่วโมงเดี๋ยวเราออกมานะคะ อันนี้ยังไม่ครบนะคะ Master Bed ก็ยังมีอีกโซนนึงอีก โซนนี้ก็เป็นโซนทำงานนะคะ ผ่าน 4 ชั่วโมงจากการอาบน้ำมาก็นั่งทำงานสัก 30 นาทีนะคะ เป็นการดูว่า เอ๊ะ เรามีอะไรอยู่ที่บ้านอะมี MacBook มีงานโน่นนี่ให้ทำนะคะ ด้านหลังก็มี shelf เอาไว้วางของโชว์หรือหนังสือหรืออะไรที่เราชอบนะคะ สวยงามอยู่ด้านหลัง มีโซฟานะคะไว้นั่ง relax พักผ่อนดูทีวีก่อนจะเข้าห้องนอนนะคะ มุมด้านหลังนี้นะคะ จากห้องทำงานมองเห็นวิวสระนะคะ ออกไปนั่งเล่น chill out ได้มีเก้าอี้นะคะ แล้วก็ระเบียงพื้นที่ระเบียงใหญ่มากค่ะ ก็สามารถใช้เป็นโซน outdoor ที่เราไปนั่ง chill out ดูน้ำในสระน้ำวนนะคะ ยามเย็นมาเลยค่ะ ตรงนี้เป็น ถึงเตียงแล้วค่ะ กว่าจะได้นอนปาเข้าไปเกือบเที่ยงคืนแล้วอาบน้ำอยู่4ชั่วโมง เตียงที่นี่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทัวร์มาเลย 8 ฟุตนะคะ เป็นเตียงไซส์พิเศษที่สั่งเพื่อบ้านหลังนี้เท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีการเขี่ยกันตกเตียงหรือแย่งผ้ากันแน่นอนนะสำหรับคู่ไหนที่ได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ พี่เชื่อว่าคู่สามีภรรยาจะต้องอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็นอนหลับสบาย เพราะเตียงใหญ่สบายมากๆค่ะ ก็ห้องนอนตกแต่งแบบสไตล์อบอุ่นนะคะ มีระเบียงทั้งสองฝั่งก็ทำให้เราได้บรรยากาศของต้นไม้ เปิดฝั่งนี้ก็จะมองเห็นต้นไม้นะคะ สีเขียว เปิดฝั่งนี้ก็จะมองเห็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ต้นไม้ในบ้านเรา ห้องนี้บรรยากาศดีอบอุ่นมากเลยค่ะ เป็นไงคะพาทัวร์บ้าน 150 ล้านในวันนี้ รู้สึกมีความสุขอิ่มเอมใจเหมือนเป็นบ้านตัวเอง ยังไงพิงคิดว่าทุกท่านน่าจะชอบบ้านหลังนี้นะคะ ยังไงถ้าใครชอบทัวร์บ้านวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พิงด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ 150 ล้าน เนื้อที่ 275 ตารางวาค่ะ พื้นที่อยู่อาศัย 1,100 ตารางเมตรนะคะ 6 ห้องนอน 8 ห้องน้ำ 3 ห้องครัว 2 ห้องแม่บ้าน มีฟิตเนส 4 ที่จอดรถ เฟอร์นิเจอร์ฟังก์ชันครบครันมากอย่างที่ทัวร์ให้ดูกันนะคะ ยังไงถ้าอยากเป็นเจ้าของบ้านใกล้ทะเลเพียงแค่ 1 นาทีใกล้หาดจอมเทียนนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พิงค์ด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่ทุกสัปดาห์นะคะ เจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้า บ๊ายบาย